ดีเจมะตูมส่งข้าวสารอาหารแห้งช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม จากสถานการณ์ล่าสุดที่ได้เกิดน้ำท่วมและน้ำป่าไหลหลากใน 5 จังหวัดภาคใต้ ส่งผลกระทบจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา นราธิวาส และสุราษฎร์ธานี ทำให้ประชาชนเดือดร้อนกว่า 30,300 ครัวเรือน ล่าสุดดีเจมะตูมได้จัดเตรียมข้าวสารอาหารแห้งเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้ โดยได้โพสต์ในอินสตาแกรมว่า ข้าวสารอาหารแห้ง 1,000 ชุด น้ำดื่มดีอาร์ดิ้ง 5,000 ขวด กำลังลำเลียงขึ้นรถบรรทุก ส่งตรงจากกรุงเทพไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วนะครับ ต้องขอบคุณทีมงานมากๆครับ นั่งแพ็คของกันทั้งคืนเลย ขอบคุณน้ำดื่มดีอาร์ดิ้งที่ส่งของมาช่วยถึงที่ และขอบคุณทุกคนที่มาร่วมบุญและสมทบทุนกันนะครับ ขอบคุณจากใจเราคนไทยไม่ทิ้งกันครับ
อยู่ใกล้น้ำต้องไปขึ้นน้ำก่อน
แล้วก็ต้องทำ
ก็ไหนเส้นไหน